ค่ะพบกับครูหน่อยนะคะ ที่โยคะมนัสนันท์ สเตททาวเวอร์สีลมบางรัก วันนี้มาไลฟ์สดในเรื่องของท่าโยคะที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา นะคะ ภูมิต้านทานภูมิคุ้มกัน ทำงานได้ดีมีคุณภาพ ถ้าเม็ดเลือดขาวของเรา flow และหมุนเวียนได้ดี เม็ดเลือดขาวและน้ำเหลือง ทำงานคู่กันเข้าไปด้วยกัน ถ้าน้ำเหลืองในร่างกายของเราหมุนเวียนดี ภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราก็ทำงานดีด้วยเช่นกัน สังเกตได้ฝึกโยคะนะคะ จะเป็นการบิดสเตรทนวดต่อมน้ำเหลืองจุดใหญ่ๆ ในมุมต่างๆของร่างกาย ค่อยๆขยับนวดไปอย่างละเล็กอย่างละน้อย อะไรที่มันอั้นติดขัดให้โฟลว์อันนี้จะเป็นพื้นฐานเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี ก็จะเป็นท่าง่ายๆ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณมีปัญหากระดูกสันหลัง คุณจะต้องทำ option ง่าย ทุกคนแต่ละคนมีข้อแม้ที่ไม่เหมือนกัน สิ่งที่ดีก็จริง แต่ควรที่จะทำให้เหมาะสมกับลักษณะของร่างกายเรา นะคะ เราไม่ใช่แชมป์เราแต่ละคนครูเชื่อว่าถ้าจะมาฝึกโยคะส่วนใหญ่ก็อายุประมาณหนึ่ง ผ่านอะไรมาในชีวิตมากมายร่างกายเสื่อม ทรุดหรือว่ามีปัญหาในระดับหนึ่ง เราต้องทำให้เหมาะสมกับตัวเราเองเป็นสิ่งที่ควรระมัดระวัง ไม่ใช่ทำแบบ คือคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราต้องสังเกตแล้วค่อยๆปรับแล้วค่อยๆทำเพื่อสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำไม่ได้ตามที่ครูบอกเนี่ย คุณผ่อนตัวเองนิดนึง ทำในมุมที่ง่ายง่ายขึ้น โดยที่คุณไม่บาดเจ็บ สำคัญมากเลยนะคะ สำคัญมากเลยในการที่จะกลับมาทำให้ร่างกายของคุณโอเค ก็เป็นพื้นฐานธรรมดาง่ายๆ ที่จะกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองที่แกนกลางและให้เลือดลมในร่างกายโฟลว์ จะเป็นท่าชุดสั้นง่ายๆ แต่ถ้าใครเป็นคนที่เคยฝึกโยคะมาด้วยกันอยู่แล้ว หรือเคยฝึกโยคะที่ไหนก็ตาม คุณเห็นทีเดียวคุณก็อ้อทำได้เลย แต่สำหรับผู้ฝึกใหม่ต้องระมัดระวังมีปัญหากระดูกสันหลัง บางครั้งการเมื่อย เจ็บเอวเจ็บหลังอาจจะมาเพราะความเครียด หรือกล้ามเนื้อแข็งเกร็งจากความเครียด หรือจากการเสื่อมสึกหรอจากวัยจากการใช้งาน หรือจากอุบัติเหตุ เราต้องรู้ข้อแม้ถ้าเรามีปัญหาหนักๆตรงที่ว่าจากอุบัติเหตุแล้วก็กระดูกสันหลังเสื่อมเคลื่อนพรุน ต้องระวังมากๆนะคะ แต่ถ้าหลังแข็งและหลังเมื่อยทำแล้วจะรู้สึกว่าสบาย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ณ ห้องเทเลสที่โยคะมนัสนันนะคะ นั่งทับส้นเท้าพื้นฐานเลย ยกแขนสองข้างมือเหนือศีรษะหายใจเต็มสามส่วนมองขึ้น หายใจออกค่ะ ลดมือสองข้างลงวางพื้นแล้วเลื่อนมือเดินไป หลังวางตัววางคอบ่าไหล่ผ่อนคลาย มือกว้าง กว่าไหล่เล็กน้อยนะคะ สะโพกวางหลังวาง ยืดคลายวางค้างไว้ แล้วโก่งหลังตั้งเข่าขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกแล้วเรายกสะโพกเหยียดแขนแล้วเรากดส้นเท้าลงค่ะ แล้วเข่ากระชับกล้ามเนื้อของขาด้วยนะคะ อย่าปล่อยใช้แต่ความยืดหยุ่นนะ ใช้ความแข็งแรงและการกระชับข้อต่อหรือกระชับกล้ามเนื้อร่วมด้วย ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าคุณตึงส้นเท้าไม่ถึงพื้น ก็ไม่เป็นไรยืดเหยียดสุดของคุณ ลดสะโพกลงค่ะ เงยหน้า คนปกติหลังเท้าวางกระชับสำคัญค่ะ เชิดยืดเงยหน้าแล้วมองขึ้น ม้วนไหล่แอนอก นะคะ แล้ว ถอยก้มกราบ หายใจสบาย คอบ่าไหล่และหลังผ่อนคลายนะคะ สาม สอง หนึ่ง แล้วขึ้นมาค่ะ หายใจเข้ายกมือสองข้าง คลาย รอบที่สองนะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกค่ะ มือวาง เลื่อนไปเลย แขนตึงนะคะ ตึงแต่ไม่เกร็ง สักครู่หนึ่งรู้ลมหายใจให้หลังของคุณคลาย แล้วคุณตั้งเข่า นิ้วเท้าจิกพื้น แล้วคุณยกสะโพกค่ะ กดส้นเท้านะคะ กระชับขาเข่าหลังตรง สาม สอง หนึ่งค่ะ แล้วลดสะโพกลง คนปกติเนี่ย หลังนิ้วเท้าจิกก็ได้ จะหลังเท้าแนบพื้นก็ได้ แต่คุณต้อง firm สะโพก firm ต้นขา เขม่าท้องดึงตัวยืดเชิด คนที่หลังมีปัญหาหลังแข็งมากเลย หลังเจ็บ ไม่ค่อยโอเค คุณแค่เอาศอกลงแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องทำท่าสวยมากนักก็ได้ แต่ทำอะไรแล้วที่ safe safe กับตัวเรา คุณฝึกไปเรื่อยๆ ถ้าร่างกายคุณปกติ เขาก็จะค่อยๆพัฒนาและแข็งแรงดีขึ้น แต่ถ้าคุณฝึกไปแล้วร่างกายของคุณมีปัญหา หนักขึ้น เจ็บมากขึ้น เป็นสิ่งที่บอกว่าคุณต้องถอยหลังออกมาก้าวหนึ่ง แล้วกลับมาปรับ ใน option ที่เหมาะสมกับร่างกายของตัวคุณ อ่ะประมาณหนึ่งแล้ว สมมติว่าปุ๊บ แล้วคราวนี้เรานิ้วเท้าจิกอ่ะยกสะโพกนะคะ แล้วกราบ สาม สอง หนึ่งค่ะ โก่งหลังตั้งเข่าหายใจเข้า หายใจออกเรายกสะโพกค่ะ คราวนี้มองมาข้างหน้านะคะ คุณเดินขาสองข้างไปข้างหน้า แล้วยืนขึ้นมา มือเหนือศีรษะ หย่อนศอกนิดนึงเอนไปข้างหลัง แล้วก้มตัวลงค่ะ มือวางพื้นเดินขาถอยไปข้างหลัง แล้วลดสะโพกลงเงยหน้า แล้วเข่าลงวางแล้วคุณถอยกราบค่ะ คอผ่อนคลายหลังผ่อนคลายนะคะ สาม สอง หนึ่งค่ะ โก่งหลังตั้งเข่าหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเรายกสะโพกค่ะ ดาวดอก เดินขามาข้างหน้า ซ้ายค่ะ ขวาค่ะ ซ้าย แล้วยืนขึ้นมา หย่อนศอกเล็กน้อย ยืดเอ็นหลัง สาม สอง หนึ่งค่ะ แล้วก้มตัวลง ขมแมวท้องทิ้งศีรษะ มือลงวางเดินขาไปข้างหลังค่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย เขย่งยกส้นเท้าลดสะโพกลง เงยหน้า แล้วเข่าลงวาง ก้มลงกราบ แขนตึงค่ะ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ขึ้นมายกมือสองข้าง แล้วลดลงคลาย อีกครั้งนะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกมือสองข้างวางแล้วเลื่อนมือไป ความราบ โก่งหลังตั้งเข่า นิ้วเท้าจิกแล้วยกสะโพก เขย่งยกส้นเท้า เฟิร์มกระชับสะโพกต้นขาหน้าท้องเงยหน้ามองขึ้น ยกสะโพก เดินขาถอยค่ะ เดินมือถอยค่ะ ซ้าย ขวา ซ้ายแล้วก้ม ทิ้งศีรษะ ยืนขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า ยืดแล้วเอนหลัง สาม สอง หนึ่งค่ะ เราก้มตัวลงค่ะ สาม สอง หนึ่ง เดินมือซ้าย ขวา ซ้าย ลดสะโพกลงเงยหน้า ยืดขึ้น แล้วลดเข่าลงกราบนะคะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ ขึ้นมายกมือขึ้นหายใจเข้าค่ะ คลาย อีกรอบหนึ่งยกมือขึ้นอย่างละสองรอบนะคะ คุณมีเวลาคุณทำมากกว่านี้ก็ได้ แล้วกราบ เลื่อนมือไปเลย ช่วยให้ใจถ้ากราบ ช่วยให้ใจของคุณผ่อนคลาย นิ่งสงบได้ดีมากขึ้น มีการยืดคลายเอว หลังและไหล่ได้เป็นอย่างดี นะคะ แล้วโก่งหลังตั้งเข่า เป็นแคทโพส เฟิร์มกระชับใช้หน้าท้องนะคะ สะบักแยกกว้าง แล้วนิ้วเท้าจิกยกสะโพก ยืดเหยียดแขนให้ตึงดันมือให้แรง กระชับขาและเข่านะคะ หายใจสบาย สาม สอง หนึ่ง นิ้วเท้าจิกค่ะ เฟิร์มกระชับสะโพกต้นขาหน้าท้องนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณทำไม่ได้ใน option แบบนี้ คุณเอาศอกของคุณลงแล้วทำแค่นี้พอ แต่ถ้าคุณได้คุณยกขึ้นมา ยังไงคุณก็ต้อง firm กระชับสะโพกต้นขาหน้าท้องเชิดยืดเงยมองขึ้น แล้ว ยกสะโพก เดินมือถอย เดินมือถอย ก้ม มือจับข้อเท้า หนีบตัว แล้วยกขึ้นมาค่ะ ยืนขึ้น ยกขึ้นแล้วยืดเอ็นหลังค่ะ สาม สอง คลาย ไม่ได้ยากเกินความสามารถนะคะ แต่ทำให้ถูกตรงตามความเหมาะสมของร่างกายเรานะคะ แล้วพบกันใหม่กับครูหน่อยนะคะ ที่โยคะมนัสนันท์ท่าที่จะเสริมเสริมสร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้ทำงานได้ดีขึ้น ดีด้วยตัวเราเอง ออกแรงสักนิดให้เวลากับตัวเองสักหน่อย ช่วยแก้ง่วง ช่วยให้ใจสดชื่น และทำให้รู้สึกว่าเรามีแรง ชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ยังหายใจอยู่ก็ต้องเดินหน้า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ